สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ คือถ้าเราพูดถึงอัตราส่วนตรีโกณมิติเนาะ บางคนก็นึกถึง sin บางคนนึกถึง cos และก็อาจจะนึกถึง tan ครับ ซึ่งชื่อเหล่านี้ครับยังไม่ใช่ชื่อจริงๆของมันนะ อันนี้คือแค่ชื่อที่เรียกเพื่อสั้นลง ชื่อจริงๆของ sin เนี่ยครับคือ sin ชื่อจริงๆของ cos เนี่ยครับคือ cosine ชื่อจริงๆของ tan คือ tangent ซึ่งไอ้พวกนี้มันมีส่วนกลับครับ sin เป็นส่วนกลับของ cosec ครับ cos เป็นส่วนกลับของ sec tan เป็นส่วนกลับของ cot อ่า ซึ่งไอ้ชื่อพวกนี้ก็ยังไม่ใช่ชื่อจริงๆมันอีก ชื่อจริงๆของมันนะครับ ชื่อจริงๆของ cosec ก็คือ cosecant อ่า ชื่อจริงๆของ sec คือ secant และชื่อจริงๆของ cot คือ cotangent ครับ cotangent อ่า sec cosec cot sin cos tan จำให้ได้ พวกนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปหาอัตราส่วน เรามารู้จักก่อนครับว่าด้านแต่ละด้านเนี่ย เราจะเรียกมันว่าอะไรครับ อ่า พี่พิจารณาที่มุม A ก่อนนะ พิจารณาที่มุม A ครับ ด้านที่ยาว A หน่วยคือด้าน เอ บี ครับ ด้านที่ยาว B หน่วยคือด้าน บี ซี และด้านที่ยาว C หน่วยคือด้าน เอ ซี ด้านที่ยาว A หน่วยครับ ฟังนะ พิจารณาที่มุม A นะ อ่ะ ขอเขียนก่อน ที่มุม A ครับ ที่มุม A เนาะ ไอ้ด้านที่ยาว A หน่วยครับ เราจะเรียกว่าข้าม โอเคนะ อย่าบอกว่าทำไมถึงเรียกข้าม ด้านที่ยาว B หน่วยครับ คือเรียกชิด และด้านที่ยาว C หน่วยคือเรียกฉากครับ เพราะว่าอะไร คือพี่พิจารณาที่มุม A นะ ด้านที่ยาว A หน่วย เพราะว่ามันอยู่ด้านตรงข้ามมุมที่เราสนใจ ข้ามมุมที่เราสนใจ ข้ามมุมที่สนใจ อ่า ด้านที่ยาว B หน่วยครับ คือด้านประชิดมุมที่สนใจ ชิดมุมที่สนใจ พี่สนใจมุม A นะ เรายังไม่ต้องมองมุม B และฉากครับ คือด้านตรงข้ามมุมฉาก อ่า ฉากคือตรงข้ามมุมฉาก เราจะเรียกชื่อเล่นๆมันว่าข้ามชิดฉาก โอเคไหม ซึ่งแต่ละมุมอะครับ ก็จะมีด้านที่เรียกแตกต่างกันไป ตอนนี้พี่พิจารณาที่มุม A มุมมันอยู่ข้างล่างเนาะ ต่อไปถ้าพี่พิจารณาที่มุม B ครับ ที่มุม B นะ อ่ะ ที่มุม B ครับ ที่มุม B ด้าน A อะครับ จะเรียกว่าชิดแทน อ่า เริ่มเก็ตแล้วใช่ไหม ด้านที่ยาว B ครับ คือเรียกว่าข้าม และด้านที่ยาว C ครับ จะเรียกว่าฉาก ชิดข้ามฉาก ชิดอะไร ชิดมุมที่เราสนใจ ชิดมุมที่สนใจ ข้าม คือข้ามมุมที่สนใจ ฉากคือตรงข้ามมุมฉาก โอเคนะ ตรงข้ามมุมฉากครับ เราก็พิจารณาแค่นี้ ถ้าเราพิจารณามุม A เราก็ต้องดูครับว่าด้านไหนเรียกว่าข้าม ด้านไหนเรียกว่าชิด และข้ามไหนเรียกว่าฉาก ส่วนใหญ่ฉากอะครับ คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ก็จะบางคนก็อาจจะดูออกเนาะ ทีนี้ครับ คืออัตราส่วนตรีโกณมิติอะเนาะ คือเราจะหาได้แค่เฉพาะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้น โอเคไหมครับ สามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะ คือสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือสามเหลี่ยมที่มันมีมุมฉากที่กลาง เก้าสิบ องศา ต่อไปเรามาดูหาค่า sin cos tan กัน sin เนี่ยเราท่องได้ไหมครับ สมมติถ้าพี่ sin มุม A sin คือข้ามต่ออะไรครับ ข้ามฉาก ถ้าพี่พิจารณามุม A sin ก็มีค่าเป็นข้ามคือ A หน่วย ฉากก็คือ C หน่วย โอเค ก็คือ A ส่วน C ถ้า cos ครับ cos คือชิดฉากครับ cos คือชิดฉาก อ่า ชิด ชิดยาว B หน่วย พี่พิจารณาที่มุม A นะ ดูนี่ นี่คือมุม A ชิดยาว B หน่วย ฉากคือยาว C tan ครับ tan A tan คือข้ามชิดครับ ข้ามยาวเท่าไหร่ ข้าม ข้ามยาว A หน่วยนะ อ่า และชิด ชิดคือยาว B หน่วย โอเค ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ซึ่ง tan นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ ถ้าพี่เอา sin หาร cos มันจะเกิด tan โอเคไหม sin หาร cos เกิด tan ครับ พิจารณาเนาะ อ่า ถ้าพี่เอา sin หาร cos จะเกิด tan จริงไหม ทีนี้บอกก่อนว่าถ้าจะเอามาหารแล้วเกิด tan กันได้ครับ มุมต้อง มุมต้องเดียวกัน มุมบนมุมล่างต้องเท่ากัน แล้วก็จะเกิด tan มุมนั้น โอเคไหมครับ sin คืออะไร sin คือข้ามฉาก โอเคนะ ทีนี้พี่ขอเปลี่ยนเครื่องหมายหารยาวเป็นหารแบบนี้ cos คือชิดฉาก โอเคนะ ซึ่งการหารเศษส่วนก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ฉากชิด อ่า เห็น เริ่มเห็นหรือยัง มันก็จะตัดกันพอดีครับ ก็จะได้ออกมาเป็นข้ามชิด ข้ามชิดนะ ปรากฏว่ามันตรงกับ tan เลย ตรงกับนี่ ตรงกับ tan เพราะฉะนั้นเราเขียนสามารถเขียนอีกรูปแบบหนึ่งของ tan ได้ก็คือ sin ส่วน cos ครับ อ่า แต่ว่ามุมต้องทำไมกัน มุมต้องเหมือนกัน แล้วก็จะเกิด tan มุมนั้น อันนี้ถ้าเป็นมุม A เราก็จะเกิด tan มุม A ครับ อ่า ทีนี้ถ้าพี่พิจารณาที่มุม B บ้าง มุม B อะครับ sin B เนาะ sin คืออะไรครับ sin คือข้ามต่อ sin คือข้ามต่อฉาก ข้ามครับ ข้ามยาวกี่หน่วย ข้ามยาว B หน่วย พิจารณามุม B นะ ข้ามยาว B หน่วย ฉากยาว C C หน่วย cos ครับ cos B cos คือชิดต่อ ชิดต่ออะไรครับ ชิดต่อฉาก cos ยาว เอ้ย ชิดยาว A หน่วย ฉากยาว C หน่วย และ tan B ครับ tan คือข้ามต่อ ข้ามต่อชิด ข้ามยาว B หน่วย และชิดยาว A หน่วย นี่ ข้ามยาว B ชิดยาว A โอเคนะ อ่า tan B เหมือนกัน tan B ก็จะเกิดจาก sin B ส่วน cos B เหมือนกัน ลองพิจารณาเอาเองนะ เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้มันก็จะมีค่าที่ทำไมกันเท่ากันครับ อ่ะ ตรงนี้ อย่าลืมนะว่ามุมต้องเหมือนกันถึงจะเกิด tan แต่ไม่ได้มีแค่สามตัวนี้ถูกไหมที่เราบอกเนี่ยมันมียังมี cosec sec cot ยังจำได้ไหมครับว่า cosec เนี่ยเป็นส่วนกลับของ sin เพราะฉะนั้นถ้า sin เนี่ยครับคือข้ามฉาก cosec คือ cosec คือฉากข้าม เราก็แค่อะไรครับ เราก็แค่สลับเศษเป็นส่วน จากเดิม sin เนี่ยคือ a ส่วน c ครับ cosec ก็คือ c ส่วน a อ่า cos คือส่วนกลับของ cos คือส่วนกลับของ sec ครับ sec จาก sec เนี่ยคือชิดฉาก เอ๊ะ จาก cos นะครับคือชิดฉาก sec ก็คือฉากชิดครับ sec คือฉากชิดนะ จากเดิม cos คือ b ส่วน c sec ก็จะเป็น c ส่วน b อ่า tan คือส่วนกลับของ cot ครับ ซึ่ง cot เนี่ยเกิดจาก tan ส่วนกลับของ tan ใช่ไหมครับ tan คือข้ามชิด เพราะฉะนั้น cot คือชิด ข้าม คือแค่สลับเศษส่วนครับ จากเดิม tan คือ a ส่วน b cos คือ b ส่วน a ตรงนี้ครับเราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะ คือ หนึ่ง ส่วน แบบนะครับ หนึ่ง ส่วน sin a เนี่ย มันคือ มันคือ cosec a อ่า มันก็คือส่วนกลับ นี่ไงมันมีส่วนกลับอยู่ เราก็ได้ cosec ซึ่งเหมือนกันถ้าพี่เขียน หนึ่ง ส่วน cosec เราจะได้ sin ครับ แต่ว่าต้องมุม ต้องมุมเกิด แล้วเกิดมุมเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ส่วน cos ครับ จะได้ tan จะได้ sec ครับ หนึ่ง ส่วน cos จะได้ sec จะได้ sec a ถ้าเป็น หนึ่ง ส่วน tan ครับ หนึ่ง ส่วน tan จะได้อะไรเอ่ย หนึ่ง ส่วน tan จะได้ cot ไอ้ cot มันก็มีความพิเศษอีกอันหนึ่งคือ ถ้าพี่เอา cos a ส่วน sin a ครับ จะได้ cot a เชื่อไหม เชื่อ เชื่อไหม cos คืออะไรครับ cos คือชิดข้าม ข้ามฉากชิดฉาก ชิดฉากครับ โทษที cos คือชิดฉาก เปลี่ยนเครื่องหมายหารยาวเป็นหารแบบนี้นะ sin คือข้าม ข้ามฉากครับ ซึ่งการหารเศษส่วนก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็น เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็น เป็นอะไรครับ เป็นส่วน ก็จะได้เป็นอะไรครับ ชิดข้าม เหมือนกันไหมลองไปดู ตรงนี้มันตัดกันนะ อ่ะ ได้ออกมาเป็นชิดข้าม นี่ ปรากฏว่า tan คือ cot เนี่ยก็คือชิดข้ามถูกไหมครับ อ่า ถ้าเราเอาไอ้ cos a จริงๆ cos a คือ b ส่วน c นะ cos a คือ b ส่วน c b ส่วน c เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายหารเนาะ sin a คือ a ส่วน c ครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิม ก็จะได้ b ส่วน a ก็จะได้ cot นี่ก็คือ cot a ครับ cot a หรือเขียนอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าเป็น cos a ส่วน sin a มีค่าเท่ากัน cos a b ส่วน a นี่มีค่าเท่ากัน หรืออีกอย่างหนึ่งครับ มันไม่น่าเชื่อเนาะ มันก็คือ cosec ส่วน sec ครับ ก็จะได้ cot เหมือนกัน ลองพิสูจน์เอาเองนะ พิสูจน์เหมือนพี่เลย มันจะได้ มันก็จะได้ cot อ่า ทีนี้ถ้าเป็น sin b ครับ sin b cosec พี่ขอเขียนย่อนะ คือ ซี เอส ซี cosec ของ b ครับ จากเดิม sin คือข้ามฉาก cosec ก็คือฉากข้าม ซึ่ง sin คือ b ส่วน c cosec ก็เป็น c ส่วน b อ่า cos คือส่วนกลับของ sec sec b ครับ จากเดิม cos เนี่ยคือชิดฉาก sec ก็เลยเป็นฉากชิด ซึ่งมันคือ a ส่วน c sec ก็เลยเป็น c ส่วน a อ่า tan tan ครับ tan คือส่วนกลับของ cot ซึ่ง cot เนี่ยสามารถเขียนเป็น cos b ส่วน sin b เนาะ แล้วก็อะไรครับ cosec b ส่วน sec b ครับ ซึ่ง cot คือส่วนกลับของ tan tan คือข้ามชิด เพราะฉะนั้น cot คือชิดข้าม จากเดิม tan คือ b ส่วน a cot ก็เลยเป็น a ส่วน b ไม่งงนะ อันนี้เท่ากัน มีค่าเท่ากันหมดเลยอันเนี้ย โอเคนะครับ คือมันไม่ยากเนาะ cosec คือส่วนกลับของ ของ ของอะไรเอ่ย ของ sin sec คือส่วนกลับของ cos และ tan คือส่วนกลับของ cot ครับ ซึ่งเราสามารถเขียนเป็น หนึ่ง ส่วน sin a เนี่ยจะเท่ากับ cosec ครับ หนึ่ง ส่วน cos a ก็จะเท่ากับ sec หนึ่ง ส่วน tan a ก็จะเท่ากับ cot โอเคไหมครับ หรือ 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 หนึ่ง ส่วน cosec ก็จะเท่ากับ sin เหมือนกันครับ หนึ่ง ส่วน sec ก็จะเท่ากับอะไรเอ่ย ก็จะเท่ากับ cos หนึ่ง ส่วน cot ก็จะเท่ากับ tan เหมือนกัน อ่า หนึ่ง เขียนตรงไหนดี อ่ะ พอแค่นี้ก็พอมั้ง แป๊บนะครับ หนึ่ง ส่วน cot ก็จะเท่ากับ tan เหมือนกัน ก็จะเท่ากับ tan a ครับ อ่า โอเค จบ อันนี้คือพื้นฐานเนาะ เราพิจารณามุม A ถ้าพิจารณามุม A ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A ครับ คือด้านข้าม ด้านที่อยู่ประชิดมุม A คือด้านชิด และด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านฉาก ถ้าพิจารณามุม B ครับ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม B ก็คือด้านข้าม ด้านที่อยู่ประชิดมุม B คือด้านชิด และด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากคือด้านฉากครับ ข้ามชิดฉากจำไว้ อ่า ไซน์ ไซน์คืออัตราส่วนข้ามฉาก cos คืออัตราส่วนชิดฉาก และ tan คืออัตราส่วนข้ามชิด tan ครับ สามารถเกิดได้ไซน์ส่วน cos แต่มุมต้องเหมือนกัน ก็จะเกิด tan มุมนั้น หรือมันมีส่วนกลับใช่ไหมครับ สามอันนี้ ไซน์คือส่วนกลับของ cosec สามารถเขียนอยู่ในรูป หนึ่ง ส่วนไซน์เท่ากับ cosec ได้ หรือ หนึ่ง ส่วน cosec ก็จะเท่ากับไซน์ได้เหมือนกันครับ cos คือส่วนกลับของ sec ก็สามารถเขียนในรูปส่วนกลับได้แบบนี้ หนึ่ง ส่วน cos เท่ากับ sec ครับ และก็ tan คือส่วนกลับของ cot สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็น หนึ่ง ส่วน tan เท่ากับ cot ครับ ซึ่ง cot cot ก็เกิดจาก cos ส่วน sin หรือว่า cosec ส่วน sec ได้เหมือนกันหมดเลย โอเคไหมครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันครับ